เข้าแล้ว
บริแกะนางรำอ๋อบริแกะนางรำนะครับมาช่วยกันแกะช่วยกันแกะนางรำออกหน่อยเร็วสาธุสาธุ
เข้าแล้วเด้อน่ะ เข้าแล้ว เข้าแล้วรับตาแล้ว
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะคะท่านผู้ชม เข้าแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ
ทีวี เอฟ ซี มาเอาละครับ
ลูกหลานมาหา นางรำก็มีแล้ว
ครั้งที่สองเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ครั้งแรกไม่เข้านะคะพอหมุนครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชมเนาะ บอกว่ามายากยากว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม นี่รอบสองเลยเด้อมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆนะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ
ตัวเลขได้แน่นะครับ
ขอสามตัวได้แม่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ นี่นั่งรำก็มีมาสวยๆจากร่ำจะมีสารอยู่นี่ จ้า
เสียง บอกว่าเสียง
มามาขอโชคขอลาภแม่เด้อ
เดี๋ยวจะกวนไม่ล่างเนาะ
บ้าน บ้านก็มีมาค่ะ เอาไว้ตรงนี้
บ้านให้เอาไว้ตรงนี้เด้อ หันหน้าไปทางไหนเนาะครับ
หันหน้าไปทางไหนคะ
หันหน้าเสียงตรงนี้เนาะ
เฉียงตรงนี้
แม่ร่างทรงลงแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะบอกตำแหน่งที่ตั้งของแม่ บ้านของ ศาลเนาะ ศาลแล้วนะคะท่านผู้ชม เออตั้งบ้านให้แม่ก่อน ตั้งบ้านให้แม่ก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เราก็ย้ายย้ายนะคะ ท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่แม่ร่างทรงเข้าแล้วนะคะก็บอกตำแหน่งนะคะให้วาง ศาลนะคะไว้ตั้งไว้ตรงไหนนะคะแม่บอกแล้วนะคะ ก็จะตั้งไว้ตรงนี้เด้อนะคะ
หน้าหน้าไปทางนู้น
จ้ะ
นี่ไงนะ มามาตอนออกใช่ไหม
บ้านงามครับ
บ้านงามครับ
รอบ้านดูบ้านเลขที่ด้วย เอฟ ซี
สาธุสาธุ
ผมอะไรก็มีเออสาธุสาธุ อ่า สาธุ
ยังยังขึ้นอีกแน่นอน
พวงมาลัยพวงมาลัย
พวงมาลัยไปหอย พวงมาลัยอยู่ไหน
พวงมาลัย
ห้อยแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนรถขนมาใช่ไหมครับ เลขอยู่ที่ทะเบียนรถขนมา
ไม่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ให้เป็นเลขทะเบียนรถ
อ๋อ
อ๋อบ้านเลขที่ให้เป็นเลขทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถอะไรครับพี่วัน
เก้าศูนย์หก
สามเก้าศูนย์หก นี่ในประกาศที่สมุดประกาศด้านหลัง
เขียนนะครับ เป็นยังไงรถ
สาม
โอ้
เก้า ศูนย์ หก อ่ะชัดเจนบ้านเลขที่ได้แล้วครับผม
บ้านเลขที่สามเก้าศูนย์หกนะครับ
บ้านเลขที่สามเก้าศูนย์หกได้แล้วครับสี่ อ้าว สาธุสาธุสามเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่ นะครับคุณผู้ชม เอาอีกครั้งหนึ่งเนาะสามเก้าหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่พิมพ์ไว้ก่อนนะครับ พิมพ์ไว้ก่อนเลยก็ต้องพิมพ์นะครับไม่พิมพ์นะครับ พิมพ์แล้วก็พิมพ์ด้วยสาธุสาธุ
สามเก้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดสี่เด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราครับลงเยอะมากเลย
แล้วก็หกศูนย์
สามเก้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ด
เดี๋ยวก่อนนะพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเนาะสามสี่ โอเคนะครับ โอเคครับ โอเคครับ
โอเคยังเดี๋ยวพอก่อน
สามเก้าหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่
พ่อ
นี่นะครับมาแล้วครับ
เอากระดาษเมื่อกี้ไหม
เจ็ด สาม
จ้าจ้าพ่อแล้วค่ะจ้าแม่แม่เด้อแม่เด้อแม่ที่ตามเลยค่ะ จ้า จ้า
ตามนั้นเลยครับ เลขตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
มาขอขอแม่ตามแม่ตลอด ให้ตลอดนะแม่เนาะแต่แม่อยากไปยังกระบอก แล้วมาถวาย จ้า
สามตัวตรงครับแม่ครับ
สามเก้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดสี่ สาม
จ้า
มีอะไรจะถามแม่ไหมครับ
เจ็ดสามหนึ่ง
ดีใจไหมแม่ได้บ้านใหม่บ้านหลังใหม่
ใบร้อย
เจ็ดสามหนึ่งเนาะ
ใบลอยเลขไทยยังครับ
ถ้าครบชุดนะลูก จะมีกระลำให้ดูยังไม่ครบลูกเอาหน่อยๆกันนะลูกเนาะ
จ้าแม่
สี่
ครบลูก
แบงค์ร้อยหนึ่งสองสี่นะครับพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยนะ
อย่างขาดเรืออะไรแม่
หนึ่งสองสี่
ยังลูกยังไม่ครบลูกลูกมันเยอะมาก
มันเยอะเลยบ่แม่
แม่ต้องให้
แม่
นั่นแหละลูก
เลขเยอะ
ลองลูกลองสามตัวตรง
เอาสาม
ค่อยทุ่มเลยนะลูกเนาะ
จ้า
สามตัวตรงทุ่มนะลูกเนาะ
จ้า
ครับ
ค่อยสร้างบ้านใหม่
วันนี้เนาะสามตัวตรงๆเลยเนาะจ้าสาธุ
สาธุสาธุ
มนต์ค่ะ
สามตัวตรง
มีเลขหางหนึ่ง
แม่ออกแล้ว
เดี๋ยวรอเลขก่อนไม่ได้เลข
ตัวนี้แม่แม่แม่บอก
แม่กระซิบบอกตัวไหนเนาะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามหนึ่งแม่กระซิบเนาะ
แม่บอกว่าสามตัวเจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
สามตัวเจ็ดสามหนึ่ง
แม่กระซิบบอก
บอก
บ้านเลขที่ศาล
เลขแม่กระซิบอะไรนะครับ
สามเก้าศูนย์หก
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสาม
เจ็ดสามหนึ่ง
ที่โทรหน่อย
คือสามตัวนะครับคุณผู้ชม
ยก
ยกก่อน
ยกยกโชว์
เจ็ดสามหนึ่งนี่เลขแม่กระซิบใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้เลขแม่บอกเมื่อกี้
อืม
ครับ
แต่ตัวนี้เลขแม่ทรงลง
อืม
อืมแม่ทรง
แม่ทรง
แต่ตัวนี้เลขคนบอก
กระซิบ
ครับ
จ้ะ
ตามตัวตรง
แล้วก็บอกว่าสามตัวตรงเด้อ
ครับ
สามตัวตรงตรงๆเด้อ
กระดอนนะอันนี้ไว้เลย
น้ำก็มาอยู่ด้วยแม่
นางรำก็มาแล้ว
บ้านก็มีมาแล้ว
บ้านก็มีมาแล้วนิมนต์ค่ะแม่ลูกมาขอโชคขอลาภเด้อโชคขอลาภ ตลอดเนาะแอดมินก็ตาม เอฟ ซี ก็ตาม นางรำก็มาหายแล้ว บ้านกำลังบักงามเลยหอมห่วยๆจังไดจังสิว่าหยัง ลูกขอจ้าลูกขอ บ้านก็มาถวายเราได้ว่าท่านมีหมองต่างอยู่ นางรำก็มีมา ค่ะ แม่เทวีกับแม่จันหอม
ยี่สิบเก้าบาทที่นะ ยี่สิบเก้าบาทเบิ่งเว้ย ใส่ถาดนะนะใส่ถาด
ยี่สิบเก้าบาท
เก้าบาท
ขอยี่สิบเก้าบาท
ถาดเถอะนะ ได้พูดเลยลูกเด้อ ใส่ถาดใหญ่
ใส่ถาดใหญ่
อืม
ขอฟังเหรียญ
ครับครับแม่ ว่านั่นเลย
ไปก็เราอยู่ว่ามีเหรียญลืมไป เหรียญราคาจะสั่งเนาะ น่าถือแหละ มาเอาก็ต้องถูก มาเอาอะไรก็ต้องถูก
บ่
อ่านิมนต์แม่แม่เทวีแม่จันหอมเคยมาขอถูกยายี่สิบอย่างแต่ก็อย่างต่อ
ถูกมาฟังที่เบิ้งนะถูกไม่แม่ฟัง
กินถูกนั่งละ
เออถูกมาฟังในเบิ้งนะ
อยากกิน